มันต้องไปแล้ว
นี่เหรอตอนเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
ได้
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดี ตอนเช้าค่ะ ถูกต้องไหม
ไม่ทันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้ ตัวให้พี่มาไปโรงเรียนค่ะพี่มาเขาอยากกิน ด้วงที่มันเหลือเมื่อตอนเย็นนะคะ
มาสมอ่ะ จะโทษค่ะ
แสบตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นค่ะท่านผู้ชม
น้องนาย
แล้วเมื่อวานบอกจะไปส่งพี่วันนี้ไม่เห็นตื่นเลยค่ะ
มันระวังมันหก
เก้า อีกสิบนาทีค่ะ ห้าสิบอีกหกนาที ต้องรีบแล้วค่ะวันนี้ มาทำช้า ล้างหน้าแปรงฟันช้า
ดูคนนี้ค่ะ เตรียมตัวเสร็จค่ะ มันต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะเจอกันตอนเย็นค่ะ เอามือ เราต้องไป บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ ค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน พี่เอมม่าก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะน้องอัญญาดาก็ยังไม่ตื่นแม่ก็ ถือโอกาสเอ่อรีบทำงานบ้านค่ะเอาขยะมาทิ้งเก็บจานในเครื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น่าจะอากาศดีมากๆเลยค่ะตอนเช้านี้ถึงมันจะ หนาวนิดนึงแต่พอแดดมาเนี่ย มันก็จะอุ่นขึ้นนะคะ มาไปโรงเรียนค่ะ อัญญาไม่ตื่นไง อัญญาเหนื่อยไงลูก พี่มาบอกไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ลงมาจากที่นอนแม่จับดูตัวรุมๆค่ะ รู้สึกว่ามีไข้นั่นแหละค่ะ ก็เลยจับล้างจมูกไปแล้วค่ะ เหมือนคนเป็นหวัดอะค่ะ หูอื้อนิดนึง
Mama
อะไรนะคะ ทำ aspirator อัญญาจะทำ aspirator เหรอคะ อ่ะบอกพี่ๆหน่อย อัญญาดาเป็นอะไรหูอัญญาดาเป็นอะไรคะ ไม่รู้หูมันปิดเหรอ แล้วมันมันเป็นยังไงมันไม่ได้ยินเหรอ
No.
น่าจะเป็นหวัดอ่อนๆแหละค่ะ
Mama.
จ๋า
Manin mumu apom.
เห็นแมงมุมข้างบน
Tono ni mumu nana tua.
แมงมุมมันทำอะไรอะคะ
Itu mum. Muape.
น้ำซุปเรียบร้อยแล้วค่ะ
Tidak menitun.
มีกุ้ง มีไหมคะกุ้งอะ
Tutun itun.
กินกุ้งเลยค่ะ
Begini. Tinggikan. Mama ah.
ไว้ตรงนี้ค่ะ
Si mama. Mm, bon.
อร่อยเหรอคะ
No.
อร่อย พูดอร่อยสิ อร่อยค่ะ
Ada tadi.
อร่อยค่ะพี่โอเค
Tina dua.
ไหนใส่นี่หน่อยจะได้ไม่เปื้อน
Mama.
อืม ยำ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  มา
อืม
มาอิ่ม
อิ่มแล้วเหรอคะ
ได้
อ๋อค่ะ
จมมีน้ำตัวนี้หน่อยโอเค
อืม จ้ะ กินน้ำซุปเยอะๆสิ
มากินน้ำทุกเจ
เยอะเลยเหรอ
ได้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้า อามา
จ้า
Un, deux, trois, quatre,
ถอยมามาหน่อยค่ะ
six, sept, huit, neuf, dix,
ผง
da,
ดู
da.
อ่ะถอยค่ะ เดี๋ยวให้มามาเทก่อนสิคะ
Ah! One,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
จำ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 อาลูกน้ำเนี่ย เนี่ยอุตะ อมา อันมันอุเท โจจี โจมูโจจันโจ จันโจ ชี โจ โจ โจจับตะ โจ นาโจอีเปิม โจอีเปิมนับนะ โด โด ดา โดดูดา โดดูดาโดดูดา
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคพอแล้วค่ะ ปากเอ็มม่าเป็นอะไร
ตรงไหน
มันจะมัน เฉยๆดิ มันตาเปเกโชตาตาเปเกโช ชนอะไรเหรอ
วันนี้ อืมวันนี้มาเล่นบาลาซิสก็มีคนชนแรงมาก
เจ็บไหมล่ะ
บ อลลูนมาเจ็บมาก
มันก็หายแล้ว มาร้องไหมล่ะ
ไม่ได้ร้องเลย
อืม
มันแค่บอกอ่อย
โอเคนอนได้แล้วค่ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มันเจ็บ ทำไม
เท่าดูเต จี ตาจีจี โดโตโตตาโตจีตาเมียมา อืม
อะไรอีกคะ
ดู ดูไต ดู เท ดูจีตัมดูตา
จ้า ตัวเองนั่นแหละจะเสียงดังคนอื่นเขาไม่เสียงดังหรอก ค่ะ กดไลค์กดอะไรคะกดไลค์กดติดตามเนาะ จ้ามามาดูผมก่อนที่มันแหว่งเนี่ย
นี่ มัว มา
จ้า
มัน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 นี่ปนนี่อ่าน
มีฟันแค่หนึ่งอันเหรอ
ตาย
ตอนตอนนี้มีกี่อันแล้วคะ ตอนนี้อัญญามีกี่อันแล้วคะ มีฟันกี่อันแล้วอัญญา
มันนี่ปั๊ม จี นี่ปั๊มจ
สี่ที่ไหนอันนั้นแค่สอง
ี
อันนี้มีฟันกี่อันตอนเนี้ยตอนนี้อัญญามีฟันกี่อัน <laughs> มีแค่สองอันนะ
ตาย มันมันนี่ปั๊มนี่อ่านมันมันมันนี่ปั๊มนี่ อันนู้นมันนี่ปั๊ม ตามเจ
ค่ะ ใครมีใครคะใครมีฟันสาม
เอ็มมัว
อัญญามีฟันสามสามซี่เหรอ
ตาย
ตอนไหนไหน
ที่จะมันนอน
ตอนที่อัญญาดานอนนี่เหรอตอนเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
ได้
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ให้จี้จี้ดูหน่อยอันนี้ใครคะเนี่ย
เอ็มอันนี้มา
เอมม่าใช่เหรอ ใช่เหรอคะ
แต่มาตัวจีเต
อะไรนะ
ไอ้มาตัวจีเตไอ้มานันดินดุมัว
เอมม่านอนกับอัญญาเหรอคะ
ได้นอดานันนี่จิน
นอนที่โซฟาไม่ได้นอนในที่นอนไหนเขาดูหน่อยค่ะ ให้จิจี้ดูหน่อยอธิบายหน่อยว่าทำอะไรกัน อัญญากับเอมม่าทำอะไรกันคะ หืม
Iman iman non.
เอมม่านอนแล้วอัญญาทำอะไรคะ
Ima du daima.
หืม
Ima du daima.
อัญญาอยู่ข้างล่างเอมม่า
Non ma du apom.
อ๋ออัญญาอยู่ข้างบนเอมม่า รูปตอนเขาขวบหนึ่งค่ะ
Tap tap ni.
อ๋ออัญญาอยู่อย่างนั้นเหรอ
Ma top ima.
อัญญาชอบเอมม่า อัญญารักเอมม่าเอมม่าไหมคะ
Da.
อัญญารักพี่เอมม่าไหมคะ
มันมันบะมีมา
อ๋ออัญญามีฟันเหมือนเอมม่าแล้วเหรอ หืม
แต่ตุ่มดำมีมา
อ๋อ อันนี้ชอบเหรอรูปนี้ชอบเหรอคะ
อืม ได้
อือหือ
ได้ปะปะปะ ปะปะดำได้
อ๋อป๊าป๊าทำได้ทำรูปเนี้ยเหรอ
แต่ปะปะอยู่นี่ อีปะปะดำที่นอน
อืมป๊าทำได้หมดนั่นแหละ
ตบอิมา
อ๋อชอบเอมม่า
แต่มา
ชอบเอมม่าแล้วทำไมชอบแกล้งเอมม่าให้เอมม่าแบบ
ตบอิมา
เอ่อไม่แบ่งของเล่นให้เอมม่าถ้าชอบเอมม่าทำไมอัญญาดาไม่น่ารักกับพี่เอมม่าล่ะ อืม
No, ima dem da tun.
เออ แบ่งแบ่งแบ่งพี่เล่นด้วยโอเค อัญญาต้องแบ่งกันนะ
Temuna mima dai dem iton.
อืมอ่ะอันเอมม่าทำเอกเอ่อทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตุ๊กตาที่แบบนั่งแล้วก็แบบจับหูมันเด้งดึงดึงดึงอะค่ะ แล้วก็จะมีบอลลูนอีกลูกหนึ่งเขาก็จะแบบอยากเล่นแบบนานๆเนี้ยอาจจะไม่แบ่งพี่นิดนึงก็ต้องแบบมานั่งคุยกันยาวนิดนึงเนี้ยค่ะ อัญญา อัญญารักเอมม่าไหม ตั้งรูปที่เขาคู่กันนะคะไว้ทั่วไปเงี้ยเขาก็จะได้แบบซึมซับความเป็นพี่เป็นน้องว่าเนี่ยเขาตอนเด็กๆเขารักกันนะ
Mama, mama,
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจ้า
mama, manin mama.
ไม่มีหมาม้า ใช่ไหมคะ
Mama, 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 dudu nun.
อ๋อหมาม้าอยู่ตรงนู่นหมาม้าเป็นคนถ่ายหมาม้าถ่ายรูป
ได้
อือฮึ
ได้มาม่าได้มามาม่าได้มัว
ใช่ถ่ายตัวกับถ่ายเอมม่านั่นแหละ
ได้มาเจ้าเอ็มมา
วันนี้มา มาเล่าเรื่องรูปของสองแสบโดยอัญญดาค่ะ
มามามาตบเอ็มมามามา
จ๋าอะไรนะคะ
นันอันนั้นมานันนันมัว
ใช่เหรอคะ
ไอ้มาดูอัปปมาดูดี
ตัวชองจี้
มาดูดีมาดูอัปป
อ๋ออัญญาดาอยู่ข้างบน
แต่มาดูด
อ๋ออัญญาช่องจี้เหรอ
ี มาจี ตอ
อัญญาเจ็บท้อง
แต่มันเดาเจ
อืมกินข้าวเยอะมั่ว นายขอดูหน่อย ตอนนี้ยังกินนมหมาม่าอยู่เลยเนี่ย
น้ำยาว
นมหมาม่าเปรี้ยว
น้ำมันได้นม
เอาไว้ตรงโต๊ะนู่นเดี๋ยวอัญญาดาจะทำตกแตกตอนกลางคืนไง
Oh no.
วางดีๆค่ะ ยังไม่กล้าวางอะไรเยอะบนโต๊ะอะค่ะกลัวเขาจะทำแตก
น้ำมันตบอิ มา
อ๋ออัญญาดารักเอมมา
แต่ มันนี่จื
ท้องอ่ะปิ้นขึ้นมา
ดีดูเด
โอเคยังหมามาไปแล้วนะ นอนยังคะ
เดติตา
โอเคสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เดติตาติ ติ
ฝากจี้จี้กดไลค์กดแชร์ให้อัญญาด้วยนะ
ติ นมาโตเตเดียว
กดแล้วโอเคจี้จี้กดแล้วใช่ไหมคะ
ได
โอ้ เคค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ